สิ่งที่ผมชอบที่สุดนั่นคือการขับรถที่ผมรักไปบนถนนที่ดูยาวไกลเหมือนไม่มีจุดจบ เพราะผมจะเป็นคนกำหนดเส้นทางด้วยตัวเอง ความเร็วมันนำมาซึ่งความเป็นหนึ่ง ผมมักตัดสินใจทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว แต่นอกจากความเร็วที่ต้องเหนือใครแล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือความชัดเจนในเป้าหมายโฟกัสให้ได้ว่าเราอยากเป็นอยากได้หรืออยากทำอะไร หลังจากที่ผมเรียนจบจากประเทศสหรัฐอเมริกาทางด้าน Finance และคอมพิวเตอร์ Nu Skin เป็นธุรกิจแรกและธุรกิจเดียวของผมตอนเด็กๆหลายคนอาจฝันว่า ตัวเองอยากเป็นครูหมอข้าราชการหรืออะไรต่างๆตามที่พวกเขาจินตนาการแต่สำหรับผม ผมมีเป้าหมายชัดเจนที่จะสร้างตัวเองให้เป็นเศรษฐีระดับพันล้าน ในชีวิตผม เงินไม่ใช่ตัวตัดสินความสำเร็จของคน แต่ผมรู้ครับว่าเงินสร้างความปลอดภัยให้ชีวิตผม และเงิน จะช่วยผมสามารถสร้างความสุขให้คนที่ผมรักได้ และมันจะเพิ่มศักยภาพ ให้ผมอยู่ในฐานะของผู้ให้ ให้กับคนอื่นๆรอบตัวผม มันคุ้มนะครับ กับหนึ่งชีวิตที่เราได้เกิดมา
คุณตินเป็นคนพิเศษในสายตาดิฉันมากค่ะ เขามีมุมมองที่เรามองไม่เห็น มีเหตุผลที่เหนือกฎเกณฑ์ และเขาเป็นคนที่ลบความเชื่อในเรื่องบางเรื่อง ด้วยการพิสูจน์มันด้วยตัวเอง
สิ่งที่เป็นเรื่องจริงคือว่าคุณสามารถมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ เพราะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่หล่อหลอมแต่ละคนมาแต่คุณปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความจริงมันจะมีได้เพียงหนึ่งเดียว ดังนั้นไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรผมจะค้นหาความจริงให้กระจ่างก่อนเพราะคำว่าความจริงจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในทุกเรื่อง แน่นอนว่าการตัดสินใจของคุณ มันจะให้คุณได้ใน2เรื่องเสมอคือถ้าคุณไม่ได้บทเรียน คุณก็ได้ประสบการณ์ และเรื่องจริงของนูสกินก็เป็นเรื่องจริงเรื่องเดียวที่ผมได้พิสูจน์มา 16 ปีแล้วครับ ก่อนตัดสินใจทำนูสกินผมศึกษาข้อมูลบริษัทอย่างละเอียด เพื่อให้รู้และเข้าใจอย่างชัดเจนนูสกินเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กดังนั้นเราไม่ต้องตั้งคำถามเรื่องความมั่นคงอีกแล้ว และถ้าคุณเล่นหุ้นและเป็นนักลงทุนด้วยแล้วก็คุณจะเห็นเลยครับว่า หุ้นของนูสกินทุกวันนี้มีแต่ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ซึ่งเป็นหุ้นที่นักลงทุนต่างจับตามองและมีความเชื่อมั่นที่จะลงทุนมาก แต่ความจริงบางอย่างคุณต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และความจริงที่ผมพบมาตลอดกว่า 16 ปี คือนูสกินเป็นบริษัทที่ตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นแผนการปันผล ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ การมุ่งมั่นที่จะจ่ายรายได้ให้สูงที่สุด นูสกินไม่เคยสร้างภาพ ไม่ได้ต้องการการแข่งขันเพราะเพียงแค่เป็นธุรกิจ แต่วัตถุประสงค์เดียว ที่นูสกินตั้งมั่นเป็นเวลาเกือบ 30 ปี คือการมอบพลังให้กับคนที่ต้องการจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเอง คนที่แสวงหาโอกาสที่เป็นไปได้ โอกาสที่เป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการพลังสุดพิเศษเหล่านี้ นูสกินนี่แหละครับ ทางเลือกของคุณ
ครอบครัวของเรา น่าจะเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของนูสกินค่ะ ด้วยความจริงที่ว่านูสกินต้องการเปลี่ยนชีวิตของคนทั่วโลก เพราะวันนี้เรามีทุกอย่าง ความปลอดภัย ความมั่นคง ความสุข มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ
และเพราะนูสกินทำให้ผมพบเจอคนมากมาย ทำให้เข้าใจความแตกต่างทางความคิด ซึ่งความเข้าใจเหล่านี้ สอนให้ผมรู้จักคิดบวก มันสอนให้ผมพบว่าคนทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง คนทุกคนเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ เป็นคนที่แจ๋วกว่านี้ได้ และทุกคนประสบความสำเร็จได้ ถนนของผมยังไม่สิ้นสุดนะครับ ผมต้องการเห็นคนธรรมดา แบบผมนี่แหละครับ ดึงศักยภาพของเขาออกมา เปลี่ยนเขาให้เป็นคนไม่ธรรมดา เพราะผมค้นพบความจริงจากการมองหาโอกาส ทุกคนมีโอกาส ทุกคนมีสิทธิ์เลือก เลือกกำหนดเส้นทางของคุณ ด้วยตัวคุณเอง วันนี้สนุกกับชีวิตในทุกวินาทีครับ ผมเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เพราะนูสกินทำให้เราได้เติมเต็มชีวิตได้ perfect ที่สุด ผมเปลี่ยนชีวิตคนอื่น ก็เพราะว่านูสกิน อิสระนี้หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ครับ มันไม่มีคำว่าสุดทาง มันไร้ขีดจำกัด แต่นอกเหนืออื่นใด ผมได้มอบอิสระแบบเดียวกันให้กับคนอื่นอีกมากมาย นี่แหละครับ เส้นทางของผม เส้นทางนูสกิน